คุณผู้ชมครับเรื่องของคุณฌอน บูรณะหิรัญนะครับหนึ่งในคนที่ลงมาจับเรื่องนี้ก็คือทนายรณรงค์แก้วเพชรนะฮะที่พอหลังจากเรื่องนี้มันแดงขึ้นมาทนายรณรงค์เนี่ยก็เลยทดลองนะครับโอนเงินเข้าบัญชีบริจาคของคุณฌอนไปเนี่ยสิบบาทปรากฏว่ายังโอนเข้าได้อยู่ทนายรณรงค์ก็เลยเดินหน้านะครับไปแจ้งความร้องทุกข์จะเอาผิดกับคุณฌอนนะฮะล่าสุดพอเมื่อวานนี้คุณฌอนโพสต์คลิปพร้อมกับ statement เนี่ยออกมาหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดแผ่นทนายรณรงค์ก็เลยปริ้นเอาหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดแผ่นนี้นะครับไปให้ตำรวจสภ.ปากเกร็ดครับเพื่อประกอบสำนวนขณะที่ตำรวจเองก็เตรียมนะครับที่จะเรียกคุณฌอนนะฮะมารับทราบข้อกล่าวหาในวันที่สิบสี่กรกฎาคมครับ ทนายรณรงค์นะฮะเปิดเผยว่าหลังจากที่ได้ฟังคลิปที่ฌอนเนี่ยออกมาชี้แจงแล้วนะฮะก็รู้สึกชื่นชมที่เจ้าตัวเนี่ยกล้าออกมาชี้แจงแต่ทั้งนี้ก็ยังมีหลายประเด็นครับที่ยังสงสัยเช่นประเด็นเกี่ยวกับสถานการณ์ไฟป่าที่มันหมดไปนานแล้วแต่ทำไมนายฌอนถึงยังถือเงินเอาไว้ในมือเป็นเวลานานมากและเมื่อเกิดเรื่องขึ้นกลับปล่อยเวลาเอาไว้เนิ่นนานกว่าจะออกมาชี้แจงรวมถึงนะครับยังกล่าวอ้างว่ามีผู้ใหญ่เนี่ยให้คำแนะนำวันนี้ตนเองนะครับก็เลยนำเอกสาร statement ของฌอนที่ได้แจงเอาไว้เนี่ยนะครับไปมอบให้กับตำรวจและก็จะทำหนังสือนะครับถึงตำรวจให้ออกหมายเรียกคุณโตโน่ภาคินนักนักแสดงชื่อดังให้มาสอบถามในประเด็นวัตถุประสงค์ของการบริจาคเงินให้กับฌอนเพื่อนำไปเป็นใช้เป็นประโยชน์นะครับในการช่วยเหลือดับไฟป่าด้วยฟังเสียงทนายรณรงค์กันหน่อยครับ
ลงใน Facebook เขา ผมก็ปริ้นออกมาแล้วเอามาให้พนักงานสอบสวนเอาไว้ประกอบสำนวนคดี
ค่ะ แล้วเอกสารการเงินนี่ทำไมต้องตรวจสอบ
เพราะว่าตำรวจรอ statement อยู่ครับ รอเอกสารการเงินอยู่ ถึงจะเรียกคุณฌอนมารับทราบข้อกล่าวหาได้
ค่ะ แล้ว
ไม่ได้เรียกมาชี้แจงนะครับ เรียกมารับทราบข้อกล่าวหา
ค่ะจากที่ดูนี่เกี่ยวข้องการบริจาคยังไงบ้างคะที่ส่วนไหน
คือมันมีเงินเข้าแล้วก็มันมีเงินออกครับ อย่างเงินเข้าเนี่ยก็จะมีผมเห็นบางคนบริจาคหกบาทห้าบาทก็มีนะครับ
ค่ะของทนายที่บริจาคไว้สิบบาทอยู่ไหมคะ
อยู่ในนี้ด้วยครับ อยู่ในนี้ด้วยครับ
ยอดที่เห็นจริงๆน่าจะมากกว่านี้ไหม
คืออันนี้เป็น statement ที่คุณฌอนเอามาอัปโหลดให้นะครับ ตัวที่เราจะใช้ในการประกอบคดีเนี่ย เดี๋ยวทางสภ.ปากเกร็ดท่านจะไปเอาที่ธนาคารกสิกรให้
ค่ะ
แล้วจะมาเทียบกันว่ามันเป็นเอกสารชุดเดียวกันไหม ถ้าเป็นชุดเดียวกันก็มาไล่ดูว่าเงินถูกเอาไปใช้จ่ายอะไรยังไงบ้าง แต่เมื่อวานผมยังติดใจอยู่หลายประเด็นนะ คือคุณฌอนพูดเหมือนประมาณว่ามันมีคนบริจาคเข้าบัญชีบริษัทแล้วก็บัญชีส่วนตัวอีกด้วย เลยไม่เข้าใจว่าเอ๊ะตกลงมันมีสามบัญชีหรือว่ามันมีแค่บัญชีเดียวกันแน่ อันนี้อยากให้คุณฌอนชี้แจงเพิ่มหน่อยเพราะว่ายังคาใจเหมือนกัน
ค่ะตัวทนายเองคิดว่ามันน่าจะยอดมากกว่านี้นะ
ก็ผมผมเชื่อคุณฌอนว่าคงมีแค่ล้านสามแหละ แต่เพียงแต่ว่าคุณฌอนพูดมาเองว่ามันมีบัญชีบริษัทแล้วก็บัญชีส่วนตัวด้วย เลยมันมันจะมีบัญชีมากกว่านี้หรือเปล่าเนี่ยต้องให้ชี้แจงให้ละเอียดเพราะพูดมาเมื่อวานเราก็เราก็ยังเริ่มงงว่าตกลงไม่ใช่บัญชีเดียวใช่ไหม
ค่ะ
ทางด้านพันตำรวจเอกพงจักรปรีชาการุณพงศ์ผู้กำกับการสภ.ปากเกร็ดนะครับบอกว่าหลังจากทนายรณรงค์เนี่ยได้แจ้งความเอาผิดฌอนพนักงานสอบสวนก็ได้ทำการสอบสวนแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานนะครับแล้วก็ได้ออกหมายเรียกให้ฌอนมารับทราบข้อกล่าวหาจำนวนสามข้อหาก็คือฉ้อโกงประชาชนผิดพรบคอมผิดพรบเรี่ยไรนะครับในวันที่สิบสี่กรกฎาคมนี้เวลา เก้าโมงเช้าทั้งนี้เชื่อว่าฌอนเนี่ยจะเข้าพบเจ้าหน้าที่ตามหมายเรียกโดยยืนยันจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายครับ
เขาเราเชื่อว่าเขาจะมาภายในกำหนดนะครับคือวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม หกสาม เราเชื่ออย่างนั้น
เป็นการเรียกเข้ามาชี้แจงหรือรับทราบข้อกล่าวหาคะ
ทั้งชี้แจงและรับทราบข้อกล่าวหาครับ
เบื้องต้นสามข้อกล่าวหาใช่ไหม
ใช่ครับผม ส่วนถ้าความผิดไหนที่เป็นความผิดนะครับเราก็ว่าไปตามกฎหมายสิ่งไหนที่เขามีความรู้สึกว่าข้อกล่าวหานี้ไม่ถูกต้องสิทธิ์ของเขาก็สามารถชี้แจงได้ตำรวจพร้อมรับฟังครับและจะให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่ายก็ขอความร่วมมือกับคุณฌอนนะครับได้มาพบสถานีพบท่านตำรวจสภ.ปากเกร็ดเพื่อมาชี้แจงข้อกล่าวหาเพราะตำรวจจะให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่ายครับ
หลังจากที่ปรากฏเป็นข่าวไปเนี่ยค่ะทางตัวคุณฌอนเองเคยได้ติดต่อมาทางตำรวจบ้างไหมคะว่าเอ๊ะอยากจะมาชี้แจงข้อเท็จจริงก่อนหน้านี้ค่ะ
ยังครับผม เราติดต่อเขาเป็นลายลักษณ์อักษรคือเมื่อวานวันที่เจ็ดนะครับ นั่นคือเราเพิ่งติดต่อเข้าไป กับสองผู้กำกับเพิ่งจะพูดต่อหน้าพวกท่านไปเมื่อสักครู่นะครับผมเชื่อและเคารพสิทธิ์ของคุณฌอนว่าหลังจากที่ทางตำรวจส่งสัญญาณให้เขารับทราบแล้วว่าตำรวจเชื่อว่า คุณในขณะนี้นะครับในเมื่อมีระบบเมืองไทยเป็นระบบกล่าวหาคุณรณรงค์เป็นตัวแทนของประชาชนมากล่าวหาเรื่องนี้นะครับตำรวจก็รับเรื่อง ตำรวจก็เปิดโอกาสให้คุณฌอนได้มาชี้แจงข้อกล่าวหานะครับ
คุณผู้ชมครับแม้ว่าเรื่องนี้จะมีคำชี้แจงจากคุณฌอนออกมาแล้วผ่านวิดีโอคลิป สิบ นาทีที่เจ้าตัวโพสต์ลงเมื่อเย็นวานนี้นะครับแต่ก็ยังมีหลายเรื่องหลายข้อที่สังคมยังกังขาแล้วก็ยังสงสัยอยู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโอนเงินนะครับจากบัญชีเงินบริจาคเข้าไปบัญชีของตัวเองแล้วก็เอาเงินบริจาคเนี่ยไปโอนนะครับจ่ายเป็นบัตรเครดิตให้กับตัวเองด้วยมาถอดดูกันหน่อยนะครับว่าคำชี้แจงของคุณฌอนนั้นเป็นอย่างไร นิวสิบแปด ถอดออกมาได้หกประเด็นหลักๆสำคัญมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันเข้าใจง่ายๆนะครับคุณผู้ชมครับประเด็นแรกนะฮะที่คุณฌอนนั้นได้อธิบายเอาไว้นะครับประเด็นแรกที่เราจับออกมาได้ก็คือคุณฌอนบอกว่าไม่คิดหนีอยู่เชียงใหม่มาสองปีเห็นปัญหาหมอกควันไฟป่ามาสองปีแล้วนะครับคุณฌอนเองก็ขอโทษนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจแล้วก็ไม่ได้คิดหลบหนีไปไหนช่วงเวลาสิบกว่าวันที่เงียบหายไปนะครับก็เป็นการรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆอยู่เพื่อที่จะเอามาชี้แจงเพื่อความบริสุทธิ์ใจนั่นเองที่อยู่เชียงใหม่นะครับมาสองปีเนี่ยคือได้รับผลกระทบเรื่องของหมอกควันไฟป่าตรงนี้เองแหละครับก็เลยทำให้อยากจะมีส่วนร่วมด้วยการเปิดรับบริจาคจะเอาเงินเนี่ยมาช่วยในเรื่องของการดับไฟป่าหลังจากที่เห็นเห็นเพื่อนนะฮะใน Facebook เนี่ยมีการโพสต์เรื่องนี้มาดูประเด็นที่สองครับ ประเด็นที่สองนะฮะโตโน่ภาคินบริจาค หนึ่งแสน เปลี่ยนบัญชีในโพสต์ใช้ชื่อตัวเองประเด็นนี้ก็สำคัญครับ ตอนแรกเนี่ยนะครับคุณฌอนอธิบายว่าก็โพสต์เนี่ยเป็นบัญชีนะเป็นเลขบัญชีกองทุนลมหายใจของจังหวัดเชียงใหม่แต่ว่าต่อมาเนี่ยคุณโตโน่ภาคินนะครับก็คือขอร่วมบริจาคติดต่อมานะครับส่วนตัวว่าจะขอบริจาค หนึ่งแสน แต่ว่าขอบริจาคผ่านบัญชีส่วนตัวของฌอนได้ไหมเพราะว่าไว้วางใจแล้วก็เพื่อความคล่องตัวในการใช้จ่ายเงินข้อนี้เองแหละครับคุณฌอนก็เลยบอกว่าทำให้เขาเนี่ยเข้าใจผิดแล้วก็เข้าใจนะฮะว่าควรที่จะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นบัญชีที่โพสต์ใน Facebook เนี่ยเปลี่ยนเป็นบัญชีของตัวเองดีกว่าแทนที่จะเป็นบัญชีของกองทุนลมหายใจเพื่อที่จะได้มีความคล่องตัวในการเอาเงินไปใช้จ่ายแล้วก็ให้เป็นประโยชน์กับในเรื่องของการดับไฟป่านะครับทีนี้ครับการเปลี่ยนบัญชีนั้นก็เปลี่ยนในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีของวันที่ สามสิบ มีนาคมซึ่งเป็นวันแรกเลยนะครับที่มีที่มีการลงโพสต์นี้ขอรับบริจาคเงินก็เป็นบัญชีนะครับที่เปิดเอามาแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คุณฌอนอธิบายว่าบัญชีนี้มันเป็นบัญชีสำหรับลูกเพจที่อยากจะสนับสนุนรายการนะครับแล้วก็มีเงินเนี่ยที่ค้างอยู่ในบัญชีครับ เก้าหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบหกบาทหกสิบเก้า สตางค์ หลังจากนั้นเองนะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็สำคัญมากนะครับก็คือว่าพอเปิดบัญชีเปิดรับบริจาคมาแล้วเนี่ยผ่านไปสักเดือนหนึ่งมันมีเงินบริจาคเนี่ยนะครับเข้ามาเนี่ยจำนวนหลายแสนบาทคุณฌอนก็อธิบายว่าก็เลยไปปรึกษานะฮะนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่คนหนึ่งแล้วก็ได้คำแนะนำนะครับว่าควรที่จะมีการวางแผนให้รอบคอบนะครับควรมีหลักฐานการทำบัญชีให้ดีในเรื่องของการรับบริจาคจะได้ใช้เงินเนี่ยตรงตามวัตถุประสงค์คุณฌอนก็เลยบอกว่าก็เลยตัดสินใจเอาเลขที่บัญชีเนี่ยออกจากโพสต์ในวันที่ สามสิบ เมษายน หกสาม ครับ ประเด็นที่สามครับ หาหน้ากากไม่ได้ทำสื่อออนไลน์บริจาคช่วยโควิดในประเด็นนี้เองนะครับคุณฌอนอธิบายว่าสิ่งที่ต้องการตอนแรกนะครับที่รับบริจาคดับไฟป่ากันต้องการมากที่สุดตอนแรกนั้นก็คือเครื่องเป่าแรงดันสูงแล้วก็หน้ากากที่ใช้สำหรับดับไฟป่าแต่ตอนนั้นเนี่ยมันหาไม่ได้นะครับ ก็เลยทำสิ่งที่ตัวเองถนัดครับตัดสินใจผลิตสื่อออนไลน์โดยยืนยันว่าเงินที่ใช้นะครับเป็นค่าจ้างในการผลิตสื่อนั้นเนี่ยเป็นเงินส่วนตัวไม่ใช่เงินบริจาคส่วนเงินบริจาคที่เอาไปเกี่ยวข้องกับการผลิตสื่อออนไลน์นั้นคือการจ่ายให้กับ Facebook นะฮะเพื่อยิงโฆษณาให้คนนั้นได้เห็นคลิปนี้มากขึ้นเท่านั้นไม่ได้ใช้เงินบริจาคเอาไปจ้างคนทำสื่อนะครับแล้วก็ช่วงนั้นเองครับตอนนั้นเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ระบาดอย่างหนักเลยในไทยคุณฌอนก็อธิบายนะครับบอกว่าก็เลยแบ่งเอาเงินบริจาคในส่วนนี้เนี่ยไปช่วยเหลือโรงพยาบาลนะครับไม่ได้มีเจตนาอื่นใดเลยแล้วก็ยอมรับนะครับว่าเรื่องนี้นะครับไม่ได้สื่อสารให้กับผู้ที่เขาบริจาคเงินเนี่ยมาตั้งแต่แรกที่จะเอาไปดับไฟป่าเนี่ยให้ทราบก่อนไม่มีการบอกกล่าวกันก่อนนะครับยอมรับในความผิดพลาดตรงนี้ทีนี้มาดูประเด็นที่สี่ครับ ประเด็นที่สี่นะคุณฌอนก็ยอมรับบอกว่าไม่รอบคอบรีบแจงไปหน่อยนะครับกับกรณียอดเงินบริจาคตอนแรกที่บอกว่ามีอยู่ แปดแสน บาทนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะฮะหลังจากที่เรื่องนี้มันแดงออกมาละคุณฌอนก็รีบร้อนนะครับพยายามที่จะอธิบายเรื่องนี้มีการโพสต์ภาพนะฮะกว่า สี่สิบ ภาพที่เป็นเรื่องของบัญชีแล้วก็บินนะครับในการซื้อจ่ายของต่างๆเนี่ยลงใน Facebook สี่สิบ กว่าภาพแล้วก็มีการสรุปนะฮะยอดเงินออกมาว่าได้ใช้จ่ายไปแล้วเนี่ย แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด บาท ห้าสิบสาม สตางค์นะครับคุณฌอนก็เลยอธิบายเพิ่มเติมนะฮะบอกว่าเอาจริงๆเนี่ยตรวจสอบมาแล้วอย่างถี่ถ้วนนะครับพบว่ายอดเงินเนี่ยที่ใช้ไปแล้วที่มีหลักฐานนะครับทั้งสิ้น เก้าแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด บาท สามสิบหก สตางค์เกือบ หนึ่ง ล้านบาทนะครับที่ใช้ไปแล้วแล้วก็บอกว่ามีใบเสร็จ ทีนี้นะครับต่อมาวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับก็มีการยื่นหลักฐานทั้งหมดที่มีนะครับยื่นจดหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นเข้ามาตรวจสอบและคุณฌอนก็บอกว่าวันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมาหน่วยงานที่ว่านั้นก็เข้ามาตรวจสอบแล้วยืนยันนะครับว่าไม่ได้เอาเงินเนี่ยไปใช้จ่ายส่วนตัวแสดงความบริสุทธิ์ใจทีนี้นะครับก็ยังมีผู้บริจาคสองรายเนี่ยขอเงินคืนด้วยรวมสามร้อยบาทคนหนึ่งขอคืนหนึ่งร้อยแล้วก็อีกคนหนึ่งสองร้อยรวมเป็นสามร้อยบาทประเด็นที่ห้าครับคุณผู้ชมประเด็นนี้สำคัญมากเป็นเรื่องของยอดเงินนะครับเปิดบัญชีมาหนึ่งเดือนเนี่ยมีเงินเข้าบัญชีนะครับหนึ่งล้านสามแสนกว่าบาท คุณฌอนบอกว่ายอดบริจาคนะครับตั้งแต่วันที่สามสิบมีนาคมนะครับวันแรกที่เปิดรับบริจาคจนถึงสามสิบเมษายนที่เป็นวันที่ปิดรับบริจาคแต่ว่าไม่ปิดบัญชีนะครับ มีเงินโอนเข้าทั้งหมด ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ครั้งมี statement นะครับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดแผ่นที่คุณฌอนโชว์ออกมายอดรวมนะฮะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นแปดพันหกร้อยสี่สิบสี่ บาทหนึ่งสตางค์ครับ แล้วก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งครับที่เป็นเงินที่โอนเข้าบัญชีส่วนตัวอีก สี่สิบเอ็ด ครั้งยอดรวม สามพันห้าร้อยหนึ่ง บาท เก้าสิบห้า สตางค์ส่วนตรงนี้เองนะครับคุณฌอนก็อธิบายบอกว่าก็อนุมานได้ว่าน่าจะเป็นของคนที่โอนเงินเข้ามาเพื่อว่าจะมีเจตนานะครับในการช่วยเหลือเรื่องของการบริจาคดับไฟป่าด้วยนั่นเองนะครับหลังจากที่ปิดรับบริจาค สามสิบ เมษายนไปแล้วนะครับในช่วงระหว่างวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมถึง ยี่สิบแปด มิถุนายนเนี่ยยังมีเงินโอนเข้าอีก ห้าสิบ ครั้งมียอดรวมนะครับคุณผู้ชม สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท เก้าสิบสอง สตางค์ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับยังมีอีกฮะช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนถึง สอง กรกฎาคมช่วงนี้เป็นช่วงที่เรื่องแดงละหลายคนให้ความสนใจแล้วนะครับก็ยังมีเงินโอนเข้าอีก สี่สิบเก้า ครั้งนะครับเป็นเงิน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด บาท แปดสิบห้า สตางค์นะครับยอดเงินทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมดูบรรทัดสุดท้ายที่คุณที่คุณฌอนเนี่ยบอกว่าจะส่งต่อนะครับเพื่อประโยชน์ดับไฟป่าก็คือ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด บาท เจ็ดสิบสาม สตางค์นะครับ ถัดมาครับประเด็นที่หกฮะ เสียใจนะครับที่ทำไม่เหมาะสมจะจำเอาไว้เป็นบทเรียนคุณฌอนบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับขอโทษที่การสื่อสารมันไม่ถูกต้องแล้วก็มันไม่เหมาะสมนะครับขอบคุณทุกคำติชมรวมถึงกำลังใจด้วยจะจดจำเป็นบทเรียนที่พลาดไปจะไม่ทำซ้ำอีกนะครับแล้วก็ได้เรียนรู้ว่าต้องใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังแล้วก็มีสตินะฮะอันนี้ก็คือหกประเด็นหลักสำคัญนะครับที่คุณฌอนนั้นได้พูดออกมาเราสรุปออกมาได้แบบนี้ทีนี้มาดูข้อสรุปเรื่องของยอดเงินกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมฮะ ยอดเงินนะครับคุณผู้ชมหน้าสุดท้ายครับ อันนี้นะฮะเป็นยอดเงินบริจาคนะครับจากทั้งหมดเลยทุกบัญชีที่คุณฌอนระบุตอนนี้นะครับบอกว่ามียอดเงินบริจาคเนี่ยเข้าบัญชีคุณฌอนทั้งหมดนะครับ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบสามสตางค์นะครับแล้วก็ตามที่คุณฌอนชี้แจงนะครับบอกว่ามีเอกสารนะฮะมีใบบินใบเสร็จเนี่ยที่ใช้ไปแล้วนะครับก็คือ เก้าแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด บาท สามสิบหก สตางค์เพราะฉะนั้นนะครับจากจำนวนเงินล้านสามเนี่ยจะต้องมีเงินคงเหลือนะครับอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบหก บาท สามสิบเจ็ด สตางค์แต่ว่าในช่วงท้ายของคลิปคุณฌอนก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาเงินเนี่ยยอดล้านสามเนี่ยนะฮะไปบริจาคให้กับหน่วยงานไฟป่านั่นหมายความว่าคุณฌอนก็จะต้องหาเงินนะฮะ เก้าแสน กว่าบาทเกือบล้านเนี่ยที่ใช้จ่ายไปแล้วมาโปะให้ครบล้านสามแล้วก็ส่งมอบต่อไปแล้วก็เดี๋ยวเจ้าตัวนะครับก็จะมีการชี้แจงผ่านทาง Facebook อีกครั้งนะฮะแล้วก็ต้องติดตามเรื่องนี้กันต่อด้วยคุณผู้ชมครับทีนี้นะฮะทางด้านเพจ ซี เอส ไอ แอล เอ นะครับก็ได้มีการโพสต์นะฮะภาพ statement นะครับที่คุณฌอนเนี่ยได้มีการลงควบคู่เอาไว้กับการอธิบายครั้งนี้หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดแผ่นแล้วก็ทางเพจเนี่ยฝากถามนะครับคุณฌอนอ่ะเราก็เลยถามให้ละกันนะฮะฝากถามบอกว่ายอดที่โอนนะครับเข้าบัญชีตัวเอง ห้าแสน บาทสองครั้งในวันที่เจ็ดเมษายนนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยมันไม่เคลียร์เส้นทางการเงินนะครับว่าต่อไปเนี่ยเอาไปใช้อะไรต่อทำไมไม่เอาเงินเนี่ยเข้าบัญชีแทนทำไมเอาเงินเข้าบัญชีตัวเองขออภัยนะครับแทนที่จะตรงเข้าบัญชีหน่วยงานที่ตั้งวัตถุประสงค์เอาไว้กันตั้งแต่ต้นแล้วก็อย่าลืมนะฮะว่ามีการจ่ายบัตรเครดิตด้วยจำนวนห้าครั้งนะครับยอดเงินรวมกว่า สองแสนหกหมื่น บาทที่มีการโอนไปจ่ายค่าบัตรเครดิตทีนี้นะครับคุณผู้ชมกระแสของชาวเน็ตเองนะครับก็ยังคงมองว่าอยากให้คุณฌอนเนี่ยออกมาแถลงข้อเท็จจริงนะครับในทุกกรณีที่เกิดขึ้นแบบสดๆได้ไหมตอบคำถามนะครับต่อหน้าสื่อมวลชนถามตรงถามชัดตอบตรงตอบจริงกันไปเลยเพราะว่าคุณฌอนเองก็เป็นไลฟ์โค้ชนะครับทำไมจะพูดสดตอบแบบสดๆไม่ได้นะฮะก็เป็นสิ่งที่ชาวเน็ตนั้นก็คาดหวังนะฮะว่าคุณฌอนนั้นจะมาตอบคำถามผ่านสื่อมวลชน คุณผู้ชมครับเรื่องนี้เองนะฮะวันนี้ทีมข่าว นิวสิบแปด ครับก็ลงพื้นที่นะครับไปสอบถามความคิดเห็นประชาชนนะฮะที่ติดตามข่าวสารเรื่องนี้ว่ามองอย่างไรนะฮะที่คุณฌอนนั้นได้ออกมาชี้แจงแล้วนะครับสิบนาทีที่ผ่านมาเขาคิดเห็นกันอย่างไรลองไปฟังกันหน่อยครับ
มองว่าจากที่เขามีเอกสาร statement ต่างๆที่เอามาชี้แจงเนี่ย โอเคมันก็ยังพอน่าเชื่อถือได้บ้างจากตัวเลขล้านสามอะไรนะฮะแล้วมีจุดทศนิยมนะครับ ซึ่งมันก็มองมองได้ว่าเฮ้ยมันก็พอน่าเชื่อถือได้นะครับแต่ว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยทางคุณฌอนเองนะครับก็น่าจะ มีการประสานงานก่อนนะครับที่เขาจะจะมาโชว์พวกเอกสารหลักฐานพวกนี้นะครับ ผมมองว่าก็คิดว่าไม่น่าไม่น่าหลอกนะครับแต่เพียงว่าอย่างอ่าโอเคเขาอาจจะมีผิดพลาดอะไรบางอย่างเกี่ยวเรื่องเรื่องเกี่ยวเรื่องการเงินนะครับ
ก็เป็นแฟนคลับคุณฌอนเลยนะฮะก็ กดไลค์แฟนเพจมาปีกว่าๆแล้ว ก็ได้เห็นคอนเทนต์ดีๆหลายๆคอนเทนต์ เรื่องนี้ค่อนข้างแบบเซอร์ไพรส์พอสมควรนะครับแต่ผมมองว่าเรื่องนี้มันจะจบลงก็เดี๋ยวเมื่อ statement นะครับที่จะบอกว่ามีการเบิกจ่ายเรื่องอะไรบ้างมันจำเป็นนะครับผมผมมองว่าหนึ่งคุณฌอนเป็นคนของสังคมนะแล้วก็คอนเทนต์แต่ละอย่างเนี่ยมันเป็นคอนเทนต์แนว สร้างแรงบันดาลใจเพราะฉะนั้นคนที่เป็นไอดอลควรมีบทบาทในการแสดง อะไรที่คุณเป็นต้นแบบของของความดีอะครับ
ถ้ามีพวก statement อะไรอย่างเงี้ยก็ ก็พอน่าเชื่อถืออยู่ครับแต่ว่า แต่ทำไมเขาถึงหนีไปอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับหกสิบเปอร์เซ็นต์ได้นะครับที่คิดว่าน่าจะทำเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มีเด็กไอดอลที่แบบว่าทำอะไรแบบเนี้ย เคยมีอยู่บ้างอะไร
แล้วสมมุติว่าเขาทำจริงแล้วเขาเอ่อออกมาขอโทษสังคมเนี่ย เราอภัยให้เขาได้ไหม
อันนี้ผมก็อภัยให้ได้นะครับผมถ้าเขาแบบว่า
อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งนะครับเชื่อว่าหลายคนก็ยังคงกังขานะครับกับคำชี้แจงของคุณฌอนในสิบนาทีจากคลิปวิดีโออยู่เรื่องนี้เองนะครับปลัดจอมแฉฮะฉายานี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับอย่างปลัดบุญยฤทธิ์นิปปวานิชครับปลัดอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะฮะก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยทำหนังสือนะครับเชิญคุณฌอนให้มาให้ถ้อยคำกันหน่อยให้มาให้ถ้อยคำนะครับวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้ลองฟังเสียงดูกันหน่อยครับ
ว่าเขา ก็ต้องเห็นใจเขานะครับวันนี้ขอขอบอกกันนะฮะเรียนเรียนยังประชาชนต้องเห็นใจคุณฌอนเขาเพราะการรับบริจาคเยอะเขาอาจจะไม่มีความรู้เขาก็ชี้แจงตามกฎหมายนะฮะแสดงว่าเขาก็คงศึกษามาเพราะว่าตามกฎหมายบอกแล้วว่าบุคคลเรี่ยรายได้ก็ต้องมีใบอนุญาต การได้ทรัพย์สินเรี่ยรายมาต้องออกใบรับมีต้นขั้ว แล้วก็ต้องประกาศยอดบัญชีเขาก็ได้ดำเนินการนะครับประกาศยอดบัญชีเมื่อวานดูเท่ากับประกาศยอดบัญชีอ่าแล้วก็ดำเนินการตามวัตถุประสงค์ เว้นจะพอสมควร ห้ามไม่ให้ดำเนินการเนี่ยห้ามไม่ให้จ่ายเงินหรือทรัพย์สินที่ได้เรี่ยรายมานั้นกิจการอย่างอื่นนอกจากวัตถุประสงค์แห่งการเรี่ยรายซึ่งวัตถุประสงค์แห่งการเรี่ยรายก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าเป็นไปตามไฟป่า นะครับผม ก็ต้องช่วยเหลือไฟป่า เพราะว่าคนที่บริจาคมาเขาก็ใช้คำว่าไฟป่าหมดนะครับ ทำเพื่อประโยชน์ของความยุติธรรมและให้โอกาสเขานะฮะเขาก็ต้องมาชี้แจงเพราะว่าตามพรบ ควบคุมการเรี่ยรายเนี่ยมันมีหลายมาตรา ถ้าเขาไม่มีอนุญาตใบอนุญาตมันก็อาจจะผิดผิดอันนึงถ้าเขาไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์อัตราโทษก็อีกแบบนึงถ้าเขาไม่แสดงบัญชีอัตราโทษก็อีกอย่างนึง เราก็ต้องขอให้เขามาชี้แจงข้อเท็จจริงก่อนครับผม
แล้วถ้าเขาไม่มาล่ะครับ
อืมถ้าเขาไม่มามันก็เป็นสิทธิ์ของเขาครับเพราะว่าตอนนี้เราขอความช่วยเหลือไปตามมาตราสิบสองซึ่งมาตราสิบสองเขียนว่า นี่นะ
แล้วเราจะแจ้งความดำเนินคดีเขาไหมคะ
บุคคลผู้บุคคลผู้ได้รับอนุญาตให้ทำการเรี่ยไรต้องมีใบอนุญาตติดตัวและต้องให้เจ้าหน้าที่หรือบุคคลอื่นเข้าไปตรวจสอบดู เมื่อ เจ้าหน้าที่หรือบุคคลนั้นเรียกร้อง ผมก็ในฐานะที่ได้รับการตรวจสอบซึ่งพรบนี้เป็นการดูแลของอำเภออำเภอแม่ริมเราก็ขอให้เขา มาชี้แจงครับ
ถ้าอย่าง statement ที่เขาโชว์อะคะมันบางบางอันเนี่ยมีการ
ถ้าเขาไม่มา
ก็ต้องรอดูนะครับว่า สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะครับคุณฌอนนะจะไปให้ถ้อยคำต่อปลัดอำเภอแม่ริมหรือไม่ แล้วก็มีรายงานเพิ่มเติมนะครับจากในอำเภอในอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับก็ย้ำกับทีมข่าวบอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องมาเนี่ยนะครับก็ยืนยันว่าคุณฌอนนั้นไม่ได้มาหาไม่ได้มาชี้แจงใดทั้งสิ้นตอนนี้ก็ให้นิติกรนะครับกำลังตรวจสอบเรื่องของข้อกฎหมายอยู่เพราะว่าต้องดำเนินการอย่างรัดกุมแล้วก็แม่นยำเรื่องนี้ยังไม่จบเท่านี้นะครับก็ต้องรอดูต่อด้วยว่าคุณฌอนนั้นจะออกมาแถลงข่าวตามที่กระแสสังคมเขาเรียกร้องหรือไม่นะครับตั้งโต๊ะแล้วก็ตอบคำถามต่อหน้าสื่อมวลชนไปเลยแต่เหนือสิ่งอื่นใดที่เราได้เรียนรู้นะครับคุณผู้ชมก็คือว่าไม่ว่าเราจะมีเจตนาดีแค่ไหนนะครับในการรับบริจาคเพื่อไปช่วยเหลือคนอื่นๆในสังคมเนี่ยความโปร่งใสรอบคอบตรวจสอบได้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นเพราะไม่เช่นนั้นนะครับอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบฌอน บูรณะหิรัญก็เป็นไปได้